ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตอนเพชรทองโกลวบาเล่ EP นี้เป็น EP ที่ 114 ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ จากช่องอยู่ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนที่ QR code นี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 พร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ
อาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าเนื้อนาคหรือ Red Gold ต่างกับ Pink Gold ยังไง วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันค่ะ เนื้อนาคหรือ Red Gold และ Pink Gold เป็นโลหะผสมที่มีสีใกล้เคียงกันและได้รับความนิยมสูงในวงการเครื่องประดับ แต่มีความแตกต่างบางประการที่ควรเข้าใจเพื่อเลือกใช้งานให้เหมาะสม จากข้อมูลทางด้านซ้าย เนื้อนาคเป็นโลหะผสมที่เกิดจากทองคำผสมกับโลหะอื่น เช่นทองแดงและเงิน เพื่อให้ได้สีชมพูอมแดงที่หรูหราอบอุ่นและทรงพลัง ส่วนผสมหลักเกิดจากทองคำเป็นส่วนประกอบหลัก ทองแดงให้สีแดงและเงินช่วยลดโทนแดงให้ซอฟต์ลง คุณสมบัติสีชมพูอมแดงแข็งแรงกว่าเนื้อทองคำบริสุทธิ์เพราะมีทองแดงผสม เป็นที่นิยมในเครื่องประดับแนววินเทจและหรูหรา จุดเด่นสีสันโรแมนติกและคลาสสิกเหมาะสำหรับทุกโทนสีผิวมีความทนทานต่อการใช้งาน จากข้อมูลทางด้านขวาเห็นว่า Pink Gold มีลักษณะคล้ายคลึงกับเนื้อนาคแต่มีสีชมพูอ่อนกว่าเพราะใช้สัดส่วนของโลหะผสมต่างกัน ส่วนผสมหลักเป็นทองคำเช่นเดียวกับเนื้อนาค ส่วนผสมของทองแดงใช้น้อยกว่าเนื้อนาคและเงินใช้มากกว่าเนื้อนาค คุณสมบัติสีชมพูอ่อน soft pink tone มีลุคที่ทันสมัยและสดใสกว่าเนื้อนาค มีความแข็งแรงและทนทานอาจต่ำกว่าเนื้อนาคเล็กน้อย จุดเด่นมีสีที่นุ่มนวลและเรียบง่ายเหมาะสำหรับเครื่องประดับที่ต้องการความทันสมัย จากการเปรียบเทียบเนื้อนาคและ Pink Gold คุณสมบัติและสี เนื้อนาคชมพูอมแดง ส่วน Pink Gold ชมพูอ่อน ความแข็งแรง เนื้อนาคทนทานกว่า Pink Gold ความหรูหรา เนื้อนาคคลาสสิกและโรแมนติก ส่วน Pink Gold จะทันสมัยและสดใส การใช้งานเนื้อนาควินเทจและหรูหรา Pink Gold ให้ลุคแฟชั่นและเรียบง่าย ในการเลือกการใช้งานเนื้อนาคเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเครื่องประดับลุคหรูหราคลาสสิกหรือวินเทจ ส่วน Pink Gold เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลุคทันสมัยและสดใส เหมาะกับวัยรุ่นหรือผู้ต้องการความอ่อนหวาน การเลือกขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวและการใช้งานของผู้สวมใส่ด้วยค่ะ รายการที่ 1 แหวนนาค 40% น้ำหนัก 3.84 กรัม แหวนไซส์ 60 ราคา 5,350 บาท แหวนนาคคู่ 40% น้ำหนัก 3.84 กรัม แหวนนาคคู่สุดพิเศษที่สะท้อนความรักและความหมายดีๆในทุกโอกาส แหวนนาค 40% น้ำหนัก 3.84 กรัม ออกแบบด้วยความประณีตให้ความงดงามและคงทนในทุกสัมผัส คุณสมบัติเด่น มาด้วยดีไซน์คลาสสิกเหมาะสำหรับสวมใส่เป็นแหวนคู่รักหรือเป็นเครื่องประดับในชีวิตประจำวัน ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงทำจากนาคแท้ 40% เพิ่มความเงางามและทนทาน มาด้วยขนาดแหวนไซส์ 60 น้ำหนักกำลังดี ที่ 3.84 กรัม เบาสบายใส่ได้ตลอดวัน เหมาะสำหรับใช้เป็นของขวัญวันพิเศษ เช่นวันเกิดวันครบรอบหรือวันแต่งงาน เพื่อเพิ่มความหมายในทุกความสัมพันธ์ มอบความรักและความทรงจำที่ล้ำค่าให้คนสำคัญของคุณด้วยแหวนนาคคู่นี้ ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ LINE @GoGoBele หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 แหวนนาคคู่ 40% น้ำหนัก 3.66 กรัม ขนาดแหวนไซส์ 57 ราคา 5,350 บาท แหวนนาคคู่ 40% น้ำหนัก 3.66 กรัม ไซส์ 57 เติมเต็มความรักและความหมายดีๆให้กับทุกช่วงเวลาพิเศษด้วยแหวนนาคคู่สุดประณีต วงนี้น้ำหนัก 3.66 กรัม และขนาดพอดีนิ้วไซส์ 57 แหวนคู่นี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ที่มั่นคงและงดงาม รายละเอียดสินค้า วัสดุคุณภาพสูง ผลิตจากนาคแท้ 40% เพิ่มความเงางามและความทนทาน มาด้วยน้ำหนัก 3.66 กรัม ใส่เบาสบายไม่หนักมือ ขนาดแหวนไซส์ 57 พอดีสำหรับนิ้วขนาดมาตรฐาน จุดเด่นที่น่าสนใจด้วยดีไซน์เรียบหรูสะท้อนความหมายของความรักและความโชคดีเหมาะสำหรับเป็นแหวนคู่รักหรือของขวัญที่มีคุณค่าทางใจ ผลิตด้วยงานฝีมือคุณภาพเก็บรายละเอียดทุกมุม โอกาสที่เหมาะสมสามารถมอบเป็นของขวัญวันครบรอบหรือวันแต่งงานหรือวันวาเลนไทน์เพื่อเสริมเสน่ห์ให้คู่รักของคุณในทุกวันสำคัญ แหวนนาคคู่นี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องประดับแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย สนใจสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @GoGoBale หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ